อ่ะเด็กสวรรค์ไอสัตว์อีเชี่ยมึงเจ๋งนักเหรอไอเด็กนรก,กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู <c oughs> Den. <laughs>